สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พรก็มาเบิกสินค้านะคะ ด้านหลังของพรนะคะก็คือสำนักงานใหญ่อยู่ที่เดียวนะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ คือที่นี่คือมีนบุรีกรุงเทพนะคะ พรเบิกสินค้าจากสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนกับพรนะคะ ให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ก็หรือว่าที่เรียกว่าดีบูเน่มีทั้งชนิดแคปซูลนะคะ แล้วก็ชนิดผงนะคะ มี 2 ชนิดให้ลูกค้าได้เลือกทานนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับพรนะคะ โทรเข้ามาได้เลย 0969420131 นะคะแล้วก็ด้านหลังของพรนะคะที่บอกว่าเป็นสำนักงานใหญ่นะคะมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มีที่ที่เดียวนะคะ ในประเทศไทยนะ สำหรับวันนี้พรมาเบิกสินค้านะคะ ค่ะ ด้านหลังของพรนะคะ เป็นสินค้าที่เบิกนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าจากพรเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนนะคะ สินค้ามีอย.นะคะ อยู่ในการควบคุมของอย.ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพนะคะ1กล่องมี 30 แคปซูลนะคะ ชนิดแคปซูลแล้วก็ 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ ตัวนี้เป็นชนิดผงนะคะ ค่ะ แล้วก็ ใครจะสอบถามผลิตภัณฑ์นะคะจากพรนะคะ โทรเข้าหาพรได้เลย 0969420131 พรจะเป็นคนรับสายเองตอบแชทเองทุกอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือว่าดีบูเน่ชนิดผงชนิดแคปซูลนะคะต้อง จะให้ชมรอบๆนะคะ รอบๆบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะคะ บริษัทพื้นที่นะคะ ทั้งหมดคือ 16 ไร่นะคะ บริษัทของเรากว้างใหญ่ไพศาลนะคะ อยู่บนเส้นถนนสุวินทวงศ์นะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพของเรานะคะ ตรงนี้ มองดูรอบๆได้เลยนะคะ ลูกค้า พื้นที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถข้างหน้าบริษัทเลยนะคะ กว้างใหญ่มากนะด้านหลังด้านบนนะคะชื่อบริษัทคือ D Network นะคะ ด้านบนนะ D Network ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ปลานะคะ เป็นรูปสัญลักษณ์ปลาตัวนี้แหละค่ะ บริษัทของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ ก็คือหนึ่งใน บริษัทหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในบริษัท D Network นะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของพรนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนนะคะ เบิกจากสำนักงานใหญ่โดยตรงนะคะแล้วก็ที่พรมาเบิกนะคะ ตัวนี้เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งชนิดผงนะคะ อยู่ในกล่องบรรจุอยู่ในกล่องชนิดผง แล้วก็ชนิดแคปซูลนะคะ ตัวนี้ คือแบบนี้แหละค่ะลูกค้าผงกับแคปซูลนะคะ สนใจแบบไหนก็โทรเข้าหานะคะ หรือว่าทักแชทแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้พรในแชทได้เลยนะคะ สินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปวดข้อ ปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนิ้วล็อกนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดตึงปวดร้าวไปตามเส้นที่ทำให้เส้นเอ็นหดตัวนะคะ จะทำให้ลูกค้ามีอาการชาปลายมือไปเท้าแล้วก็เดินหรือยืนนานเนี่ยจะทำให้ขาอ่อนแรงเมื่อยนะคะเหมือนจะหมดแรงไปเฉยๆนี่แหละค่ะ ที่ว่าทำให้ เกิดปัญหานะคะคือต้นเพราะว่าโรคพวกนี้คือต้นเหตุของผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะใครที่ยังไม่มีปัญหาปวดนะคะก็คือต้องทานแล้วนะวัย 40 ปีขึ้นไปเนี่ยเซลล์ในน้ำในไขข้อกระดูกนะเซลล์เขาจะเสื่อมสภาพใครที่ยังไม่มีอาการก็ควรต้องทานเพื่อบำรุงนะคะการทานเพื่อบำรุงย่อมดีกว่าการทานเพื่อรักษาแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้ารักษาแล้วอาการของคือเราก็ไม่รู้นะคะว่าทานถึงกล่องไหนแล้วก็ เพราะว่าอาการมันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆนะถ้าไม่มีการฟื้นฟูหรือว่ารักษานะคะสำหรับวันนี้พรก็จะขอตัวไปก่อนนะฝากผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะดีบูนหรือว่าดีบูเน่ชนิดผงแล้วก็แคปซูลนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ